ปาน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  ปานปาน สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเฟิร์สพิจิตร 4567 ครับตอนนี้เราอยู่ในรถแข่ง โหร้อนชิบหาย นี่ครับบรรยากาศในรถแข่งรถแข่งจริงๆดู ไอ้เหี้ยเปิดไงวะเปิดไม่ได้ โห ร้อนเจ็บหายนี่ ดูเข็มโค้งเข็มขัดอะไรเต็มให้มั่วตัวหมดเลยดูดิ ดูท่อกรองอากาศอะไรเต็มไปหมดเลยดูนี่ ถังดับเพลิง โอ้โหได้ดูให้กูหายใจมีอยู่ช่องแค่นี้ดูมีรูแค่นี้นี่ แต่ปัญหาสำคัญคือ กูจะออกยังไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวขอออกโอ้โห ตาย โอ้โหปลดออกหมดเลยทุกจุดเลย ใช้ได้แข่ง ไหม ปาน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  ปานปาน ของแท้น้อง ยินดีด้วยครับคุณได้แชมป์ที่หนึ่งโอ้ย ออกไม่แทบไม่ได้เลยดูดิโอ้โหมันติดโลบงโลบา ของแท้ ปัน